รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ นายพิชัยนริพพันธ์จากพรรคเพื่อไทย ผลงานการบริหารของนายพิชัยที่โดดเด่นก็คือ หนึ่ง ราคาข้าวจากตันละ หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้เหลือ หกพัน บาท ภาพประกอบที่เหมาะสมมากเลยระหว่างที่อ่านข่าวคุณดูภาพประกอบด้านขวาไปฮะนางแอนละแนฮะนะรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์พิชัยนริพพันธ์ผู้ซึ่งถามผู้ว่าแบงค์ชาติว่าเรียนจบอะไรมาผู้ซึ่งแถลงบอกว่าทำงานไปสี่เดือนผลงานยิ่งกว่าสี่ปีของพลเอกประยุทธ์นะหนึ่งนายพิชัยนริพพันธ์ผลงานก็คือราคาข้าวจากตันละ หนึ่งหมื่น บาทเหลือ หกพัน บาท ราคามันสำปะหลังตันละ สามพันสี่ร้อย บาทตอนนี้เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท <laughs> อ่านแล้วเหมือนรายการลดกระหน่ำ summer sale เลยนะเออซอฟต์พาวเวอร์ของการท่องเที่ยวเรื่องการเปิดร้านอาหารสตรีทฟู้ดที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยตอนนี้เงียบเหงาไม่มีคนมากินอาหารและเงียบเหงามาก ร้านอาหารและโรงแรมทยอยปิดกิจการลงเพราะแบกรับพิษเศรษฐกิจตกต่ำไม่ไหว โรงแรมดีทูปิดไปแล้วโรงแรมปางสวนแก้วปิดไปแล้วร้านสุกี้ร้านชาบูปิดไปไม่รู้เท่าไหร่ยังเหลือริเวอร์อาร์ตอีกโรงแรมเดียวซึ่งแข็งแกร่งมาก บทมองดูภาพด้านขวานางแอ่นละแนะนะไม่รู้หอไม่เท่ากันเขาอารมณ์ดีขำกิ๊ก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 ข้อสี่ผลงานของนายพิชัยนริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้ซึ่งขนหัวไม่สามารถงอก ทะลุกะโหลกออกมาได้จากพรรคเพื่อไทย ข้อสี่กำลังการซื้อของคนในประเทศลดลงแบบฮวบฮาบถึงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าทั่วไปตลาดนัดเงียบเป็นป่าช้าหมดทั่วประเทศแล้ว คุณแคปภาพนี้ไปหาได้นะเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลช่วยเหลือคืออะไรอ่าแก้กฎหมายคาสิโน สิ่งที่รัฐบาลทำอะไรแก้รัฐธรรมนูญ รัฐบาลทำอะไรรัฐบาลกำลังบอกให้ขายเหล้าวันพระ <laughs> รัฐบาลกำลังให้พนันออนไลน์กลายเป็นพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย แล้วตกลง จี ดี พี มันจะไปถึงห้ายังไงวันนี้เออฮะ ถามหน่อย จี ดี พี มันจะไปถึงห้าวันไหนกี่โมงปีเจ็ดสิบเหรอก็ World Bank ก็บอกแล้วไงว่าประเทศไทยจะต้องประสบสภาวะตกต่ำแบบนี้ไปอย่างน้อยเจ็ดปี